Late at night, the bed don't seem so wrong.
ไหนครับ
ชื่อ moddum สักหน่อย
ไหนครับ moddum ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ moddum ตี้ครับตี้ตี้
อ๋อตี้
ดีเจกิจเลย
อ่า
อยากเจอตัวครับ
โอเค
ตัว พี่หยงครับ
moddum กับพี่หยงครับ ไม่ได้ครับชื่อเขาเขียนมาตามนี้
อ่านไปเลยค่ะ
มาดู
เริ่มแล้วครับผม
มาแล้วครับ
ด่านช้างด้วย โอ้คอยห้ามจับ
ฮัลโหล
ยิกยิกยิก ระวังการยิก จัดการเข้าไปโอ้โห นี่มัน Chun li มันตำรวจหรือ Chun li นี่นี่มีมีผลทางด้านจิตใจมากเลยนะโอ้โหยังยังไม่เลิกครับยัง
moddum ชนะไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์
พี่หยงจะแก้เกมยังไงครับ เจอ Chun li ชอบจับ จะให้บอกไหมว่าจับอะไร โอ้อาซานชู
โอ้โห
สวยครับ
ไม่ยอมไม่ยอมครับ
อะไรโอ้ไม่ออกครับ
เอาละ
โซนไว้โซนไว้ครับ
เชื่อมั่นในพลังโซนิ
นี่ใช่ครับศรัทธาในโซนิคบูมแล้วคุณจะมีชัยนะ
คอนเซ็ปต์นี้ใช้ได้ดีกับดิวทุกตัวนะ อ่า
พี่หยงเก่งกว่านะ
เสมอกันหนึ่ง
วันนี้วันนี้พี่กอเปิด
เอามาลุ้นถึงยกสุดท้ายนะครับ
ครับ match point ครับ
เอาละครับ
Chun li นี่มีจุดเด่นด้านการประชิดตัว ต้องต้องระวัง เพราะว่าพี่หยงนี่เล่นดี โดนโอ้โหโซนิคเฮอริเคนโดนไปก่อน พัฒนาจากการแข่งครั้งที่แล้วขึ้นเยอะเลยนะพี่หยง
ครับ
ถ้าทันที่ใครที่มาแข่งครั้งแรกนี่ผมว่าต้องเก่งทุกคนเลยตื่นเต้นโอ้ โดนไม่ตายครับ ยังได้อยู่ครับ จะแก้เกมเข้ามายังไง ใจเย็น
มีเสียงร้องเลยมีเสียงร้องเลย
ใจเย็นครับ Chun li ก็เริ่มทำตัวไม่ถูกแล้ว
Late at night, the bed don't seem so wrong.